สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมาสอนลงสกินรถบัสของวอลโว่คันนี้นะครับ อย่างแรกเราก็ไปโหลดสกินมาก่อน ของผมได้มาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเกม ให้เรากดออก ให้เรากดที่ USB แล้วก็มากดที่จานสี Browser หรือ แล้วก็ทำการหารูป ของผมอันแรก นี่ไง ได้มาแล้วครับ แล้วก็กดตัวเขียวๆ Apply เสร็จเรียบร้อยครับ ผมก็ได้มาแล้วครับสกิน กรุงเทพจันทบุรี ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ